วันนี้เราก็อยู่กันที่โรงพยาบาลนะ แล้วก็วันนี้ก็พาไอหมาของเรานะคะ มาผ่าฟันคุด และเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าหลังผ่าฟันคุดจะเป็นยังไงกันนะคะทุกคน ไปกันเลย ทุกคนตอนนี้ก็ผ่าเสร็จแล้วมาดูสภาพกันนะทุกคนนะ ฟันปือบ้าง
เย็ดแหม แหม
ทุกคนเดี๋ยวเราติไปแลกกันนะว่า วันที่สองติเป็นพันปือติกินได้ได้มานะทุกคนนะ
โห นี่ขนาดยาชายังไม่หมดเนี่ยเจ็บขนาดนี้เลย โคตรเจ็บ เจ็บเหี้ยเจ็บแหม เหี้ยเจ็บแหม นี่นะครับ นี่ก็ประมาณ เป็นหนึ่งทุ่มนะครับ พอผ่าเสร็จเมื่อกี้ก็ เกือบเกือบสี่โมงเย็น นะครับตอนนี้ก็เกือบหนึ่งทุ่มแล้วนะครับ ปวดมากปวดตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ตั้งแต่ข้างหน้าเนี่ยลามถึงข้างในนะครับ ปวดมากจริง ครับวันนี้ก็เป็นวันที่สองนะครับที่ผม ผ่าฟันคุดมานะครับก็ จะดูบวมๆหน่อยนะครับ แต่วันนี้ก็ ไม่ได้เจ็บมากเท่าไหร่นะผมเพราะว่า กินยานะครับ หมอให้ยา ปฏิชีวนะมานะครับผม แต่ก็มันก็รู้สึกเจ็บในช่วงนี้นะครับเพราะว่า หมอเย็บ มาตั้งแต่ตรงที่ ที่ผ่านะแล้วก็มาถึงฟัน ฟันกรามนะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่า เขาเย็บยาวขนาดนี้มามาทำไมนะครับ เมื่อกี้ผมได้เขี่ยๆดูนะครับผมนึกว่าเศษอาหารติดแต่พอพอผมเขี่ยเสร็จปุ๊บ มันก็จะเจ็บขึ้นมาทันที ผมก็เลยอ่ะไปดูไปส่องกระจกนะครับก็เห็นว่ามี รอยเย็บนะครับตั้งแต่ ตรงผ่านะครับแล้วก็มาตรงที่ฟันกรามนะครับ ตรงซี่สุดท้ายนะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า เย็บมาตรงนั้นทำไมครับน่าจะไม่ให้ฟันล้มหรือเปล่านะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนแต่ว่าตอนนี้ก็รู้สึกเจ็บนะครับเพราะว่าผมไปเขี่ยมันนะเมื่อกี้ ครับ มีสองเม็ดนะครับ ไม่ไหวแล้ว เจ็บมาก
อย่าลืมกดติดตามช่องแบงค์อาเธอร์ด้วยนะ ครับ